สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูนะครับในช่องเรียนวิทย์กับครูพัฒน์นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับนะวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของระบบสุริยะกันนะครับก่อนอื่นนะครับครูให้นักเรียนสังเกตภาพก่อนนะครับภาพด้านบนกับภาพด้านล่างดูที่ว่าว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับภาพด้านบนถ้านักเรียนสังเกตเนี่ยก็จะมีความแตกต่างโดยที่นักเรียนเห็นว่าโลกของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะแต่ภาพด้านล่างเนี่ยดวงอาทิตย์ของเราเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะนั่นเองนะครับ ในอดีตนะครับมนุษย์เชื่อว่านะครับดวงอาทิตย์นะครับดวงจันทร์แล้วก็ดาวเคราะห์นะครับโคจรรอบโลกแต่ต่อมานะครับเมื่อมีการประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์นะครับแล้วก็ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับพัฒนาขึ้นก็ทำให้ทราบว่าโลกเป็นเพียงแค่ทำไมครับดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะครับในระบบสุริยะซึ่งก็มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะมีโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์รวมทั้งบริวารดวงอื่นด้วยก็จะไล่ตั้งแต่ ข้างในสุดนะคือใกล้ดวงอาทิตย์สุดก็คือดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสดาวยูเรนัสดาวเนปจูนดาวเคราะห์แคระดาวเคราะห์น้อยแล้วก็ดาวหางนั่นเองนะครับอ่า จากภาพนะครับถามว่าระบบสุริยะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับระบบสุริยะนะครับเกิดขึ้นได้อย่างไรสสารที่มารวมตัวเป็นระบบสุริยะมันมาจากไหนนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับครูอยากให้เรียนทำกิจกรรมอันนี้ครับกิจกรรมที่หนึ่งเรื่องการกำเนิดระบบสุริยะนะครับซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือให้เรียนวิเคราะห์อธิบายกระบวนการกำเนิดระบบสุริยะจากแผนภาพที่ครูทำไมครับกำหนดให้นะครับซึ่งครูก็มีอยู่ในใบงานที่ห้านะครับหน้าที่สองนั่นเองนะครับอ่ามีข้อมูลให้อ่าหนึ่งขอให้เรียนสืบค้นนะครับการกำเนิดระบบสุริยะแล้วก็วิเคราะห์นะครับกระบวนการกำเนิดระบบสุริยะจากแผนภาพเนี่ยว่าช่องสี่เหลี่ยมที่ว่างๆอยู่เนี่ยนะครับควรเติมอะไรลงไปนะครับอ่าควรเติมอะไรลงไปถึงจะทำไมครับถูกต้องนะครับซึ่งครูจะมีชุดข้อความให้นักเรียนอยู่ทั้งหมดเจ็ดชุดนะครับนักเรียนก็ต้องไปสืบค้นก่อนแล้วก็คิดว่าเอ้ยช่องเมื่อกี้เนี่ยควรเอาข้อความอะไรไปใส่คือชุดที่หนึ่งชุดสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยควรเอาอะไรไปเข้าไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อให้มันทำไมถูกต้องแล้วก็นักเรียนก็ลองจำแนกดูสิครับว่าถ้าเรียนจำแนกเนี่ยครับบริเวณเอ้ยบริวารนะครับรอบดวงอาทิตย์เนี่ยครับ รอบดวงอาทิตย์เนี่ยแบ่งได้ตามที่นักเรียนกำหนดเนี่ยมีกี่เกณฑ์นักเรียนใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งมันเองนะครับ อ่านะครับแผนภาพนะครับครูมีอยู่หน้าที่สองนะครับนักเรียนก็ศึกษาแล้วก็ทำไมครับตอบมาลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้ได้ไหมถูกต้องนะครับเนาะโดยการนักเรียนต้องศึกษาก่อนนะครับโดยการค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับอ่าเมื่อค้นคว้าเสร็จแล้วนะครับนักเรียนค่อยมาดูครูนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้นักเรียนทำไมครับอ่าเหลืออีกอย่างหนึ่งให้นักเรียนตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมด้วยซึ่งมีทั้งหมดสามข้อนะครับแต่ใบกิจกรรมมันมีห้าข้อนะครับนักเรียนก็ตอบให้มันครบทั้งห้าข้อนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้นักเรียนหยุดคลิปวิดีโอครูก่อนนะครับแล้วค่อยดูเฉลยนะครับไปสืบค้นทำใบกิจกรรมให้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่นะครับอ่าถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วก็เปิดวิดีโอครูมาดูเฉลยได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเริ่มต้นที่ระบบสุริยะนะครับต่อมาต้องเป็นอะไรครับเนบิวลาสุริยะนั่นเองนะครับแยกออกเป็นนะครับจานดาวเคราะห์ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับจานดาวเคราะห์นะครับแยกเป็นสามอันนะครับก็จะเป็นวัตถุ ดาวเคราะห์นะครับ ก็ที่เป็นของแข็งจุดหลอมเหลวสูง วัตถุดาวเคราะห์แก๊สจุดหลอมเหลวต่ำอันนี้ต้องเป็นอะไรครับ ไกลจากดวงอาทิตย์มากๆ ต้องเป็นแถบไคเปอร์หรือดวงดาวหางนั่นเองนะครับ ซึ่งมาดูที่วัตถุดาวเคราะห์ก่อนนะครับ ที่เป็นของแข็งและจุดหลอมเหลวสูงนะครับ ดาวฤกษ์นะครับ ก็จะมีดาวฤกษ์ก่อนเกิดและแยกออกมาก็เป็นดาวฤกษ์ก่อนเกิดที่ชนกันแล้วพอกพูนนะครับ ก็คือดาวเคราะห์หินนะครับ เขาเรียกว่าดาวเคราะห์ชั้นใน ซึ่งมีด้วยกันอยู่สี่ดวง คือได้ไล่จากพุธศุกร์โลกอังคารไล่จากใกล้ดวงอาทิตย์มาไกลดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ แล้วก็ดาวฤกษ์ก่อนเกิดถูกรบกวนด้วยแรงโน้มถ่วงก็จะมีแถบดาวเคราะห์น้อยนะครับ ต่อมานะครับวัตถุที่เป็นดาวเคราะห์ที่เป็นแก๊สและจุดหลอมเหลวต่ำนะครับ เมื่อรวมตัวกันก็จะเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่มี แก่นเป็นของแข็งนั่นเองนะครับเนาะมีส่วนใหญ่เป็นแก๊สของไฮโดรเจนและฮีเลียมนะครับ ก็แบ่งออกเป็นดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สกับดาวเคราะห์ยักษ์น้ำแข็งนั่นเองนะครับ ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สก็แบ่งเป็นสองดวงคือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ส่วนดาวเคราะห์ยักษ์น้ำแข็งก็แบ่งเป็นสองดวงคือดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนนั่นเองนะครับ อ่านะเฉลยนะครับสามข้อนะครับเนาะดวงอาทิตย์และบริวารนะครับ กำเนิดมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกันหรือไม่นะครับ และมาจากแหล่งกำเนิดใด มาแหล่งกำเนิดเดียวไหมเดียวกันนะครับ ก็คืออะไรครับเนบิวลาที่อยู่ทางด้านหัวเลยเนี่ยนะครับเนบิวลาแล้วก็แยกออกเป็นเรื่อยๆนะครับสองดาวเคราะห์ชั้นในและดาวเคราะห์ชั้นนอกกำเนิดมาจากวัตถุดาวเคราะห์ที่มีสมบัติเหมือน หรือต่างกันอย่างไร เหมือนหรือต่างครับต่างกันนะครับเนาะดาวเคราะห์ชั้นในมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นของแข็ง แต่ดาวเคราะห์นะครับชั้นนอกส่วนใหญ่เป็นอะไรเป็นแก๊สไฮโดรเจน และก็ฮีเลียมนั่นเองนะครับ จากกิจกรรมถามว่านักเรียนสามารถจำแนกนะครับ ประเภทของบริวารรอบดวงอาทิตย์ได้เป็นอย่างไร และใช้เกณฑ์ในการแบ่งอย่างไรนะครับแบ่งได้ทำไมครับสี่เขตนะครับ ตามลักษณะการเกิดและธาตุเป็นองค์ประกอบนั่นเองนะครับ ก็ได้แก่อะไรครับหนึ่งคือดาวเคราะห์ชั้นใน แล้วก็ดาวเคราะห์ น้อยนะครับ แถบดาวเคราะห์น้อย แล้วก็ดาวเคราะห์ชั้นนอก แล้วก็แล้วก็เมฆของออสหรือดวงดาวหางนั่นเองนะครับ มาดูการกำเนิดระบบสุริยะนะครับมาดูขั้นแรกนะครับกำเนิดจากอะไร เขาบอกว่าระบบสุริยะเกิดจากนะครับแก๊สและฝุ่นที่ทำไมครับเคลื่อนที่ตลอดเวลา โดยมีการรวมตัวกันตรงบริเวณใจกลาง ซึ่งมีความนะครับหนาแน่นมากนั่นเองนะครับ ทำให้ใจกลางมีมวลและทำไมครับแรงดึงดูดมากนะครับเนาะแรงดูดมากนะครับ จนสามารถดึงดูดแก๊สในอวกาศที่อยู่บริเวณใกล้เคียงมารวมกันนะครับ เมื่อแก๊สนะครับมารวมกันนะครับ จนมีมวลขยายขึ้นนะครับ ก็เริ่มจะทำไมครับหดตัวด้วยแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับ เมื่อแก๊สนะครับมีการยุบตัวลงก็จะทำให้มีความดันเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นเหตุทำให้บริเวณใจกลางมีอุณหภูมิด้วยครับสูงนะครับบริเวณนี้มีอุณหภูมิที่สูงและกลุ่ม แก๊สนะครับก็กลายเป็นดวงอาทิตย์นะครับ ที่เรียกว่าดวงอาทิตย์ก่อนเกิดหรือ โปรโตซันนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับจะมีการยุบตัวอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ จนอุณหภูมิที่แก่นนะครับสูงนะครับถึงประมาณเท่าไหร่เลยครับ สิบห้า ล้านเคลวินนะครับ แล้วก็ให้เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ฟิวชันนะครับเนาะฟิชชันเอ้ยฟิวชันนะครับโทษทีนะครับ โดยนะครับไฮโดรเจนนะครับรวมกันเป็นฮีเลียม แล้วก็ปล่อยทำไมครับปล่อยพลังงาน ซึ่งเป็นพลังงานของดาวฤกษ์ดวงใหม่ ซึ่งดาวฤกษ์ดวงนี้ก็มีชื่อว่าดวงดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ ฝุ่นและแก๊สที่เหลือรอบนอกนะครับ เคลื่อนที่หมุนวนเป็นแผ่นกลมแบนนะครับ รอบดวงอาทิตย์นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าแผ่นเนี่ยเป็นแผ่นแบนๆนะครับ สีฟ้าเนี่ยนะครับ บริเวณใกล้ดวงอาทิตย์นะครับ มีอุณหภูมิทำไมสูง ดังนั้นสสารที่เป็นของแข็งนะครับ เช่นพวกเศษโลหะนะครับ เศษโลหะเศษหินจึงมีจำนวนน้อยนะครับ และต่อมานะครับ ของแข็งเหล่านี้ก็ได้ทำไมครับ พอกพูนจนมีขนาดใหญ่ขึ้น เราเรียกว่าวัตถุดาวอะไรครับ วัตถุดาวเคราะห์นั่นเองนะครับ ขนาดเล็กทำไมครับจำนวนมากๆเลยนะครับ และต่อมานะครับ ของแข็งเหล่านี้ก็ได้พอกพูนทำไมครับ จนมีขนาดใหญ่ขึ้นอีกนะครับ จนเป็นดาวเคราะห์ก่อนเกิดนั่นเองนะครับเนาะเรียกว่าดาวเคราะห์ก่อนเกิด มีขนาด มีขนาดนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ น้อยกว่า ห้า กิโลเมตรจำนวนจำนวนมากเลยนะครับอ่าจากนั้นดาวเคราะห์ก่อนเกิดจะชนกันแล้วก็ทำไมครับพอกพูนมวลจนกระทั่งมีขนาดใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นดาวเคราะห์หินนะครับ ขนาดต่างๆเลยนะครับเนาะซึ่งดาวเคราะห์หินเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกี่ดวงครับสี่ดวงก็คือดาวเคราะห์ชั้นในนั่นเองนะครับ ได้ไล่จากคืออะไรครับ ดาวพุธ ดาวศุกร์โลก แล้วก็ดาวอังคารนะครับ ส่วนบริเวณที่ไกลออกไปนะครับ อุณหภูมิต่ำนะครับ และเป็นที่รวมของ สารระเหยง่ายนะครับ ก็เช่นพวกน้ำแอมโมเนียนะครับ มีเทน ก็รวมทั้งไฮโดรเจนและฮีเลียมนะครับ รวมถึงฝุ่นด้วยนะครับนักเรียนนะครับ แล้วค่อยๆทำไมครับ รวมตัวกันนะครับ สสารเหล่านี้เมื่อรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่นะครับ พอดาวเคราะห์เหล่านี้มีมวลมาก พอก็จะมีแรงโน้มถ่วงพอที่ทำไมครับ ดักแก๊สไว้นะครับ จนดาวเคราะห์มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นนะครับ แก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียมนะครับ แล้วก็ที่แก่นของมันเราก็จะเรียกว่าดาวเคราะห์ ยักษ์แก๊สนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สมีกี่ดวงครับสองดวงนะครับเนาะสองดวง ซึ่งอะไรประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ก็ดาวอะไรครับ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นั่นเองนะครับ ส่วนสสารที่อยู่ไกลออกไปอีกนะครับ ก็จะรวมตัวกันนะครับ เป็นดาวเคราะห์ยักษ์นะครับเนาะซึ่งมีขนาดเล็กกว่าดาวเคราะห์ยักษ์แก๊สนั่นเอง เราจะเรียกว่าเป็นดาวเคราะห์ยักษ์น้ำแข็งนั่นเองครับ ซึ่งก็มีอะไรกี่ดวงครับสองดวงเหมือนกันนะครับ ได้แก่พวกดาวอะไร ดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนนั่นเองนะครับ ของแข็งที่เหลือจากการก่อตัวของดาวเคราะห์ชั้นในนะครับ จะถูกทำไมครับ รบกวนจากแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลของดาวพฤหัสนะครับ ของดาวพฤหัสทำให้นะครับไม่สามารถก่อตัวเป็นดาวเคราะห์ได้นะครับ จึงเกิดเป็นแถบดาวเคราะห์น้อยที่โคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ ในบริเวณที่อยู่ระหว่างแวงโคจรของดาวอังคารนะครับดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะครับที่นักเรียนสังเกตเห็นเป็นแถบฟ้าๆเล็กๆเนี่ยนะครับนี่คือดาวแถบดาวเคราะห์น้อยนะครับ ก็จะอยู่ระหว่างอะไรครับ ดาวอังคารกับดาวพฤหัสนั่นเองนะครับ ส่วนสสารที่กระจายอยู่รอบนอกนะครับ ซึ่งเป็นเศษที่เหลือนะครับจากการรวมตัวนะครับ เป็นดาวเคราะห์แก๊สนะครับ ถัดจากวงโคจรออกไปเนี่ยนะครับ ของดาวเนปจูนออกไปเนี่ยนะครับ เราก็จะเรียกว่าแถบไคเปอร์นะครับเนาะแถบไคเปอร์นะครับ เป็นแหล่งกำเนิดของดาวหางคาบสั้นนะครับนะเป็นแหล่งกำเนิดของดาวหางคาบสั้นนะครับ และบริเวณที่ถัดออกไปอีกนะครับนะถัดไคเปอร์ออกไปอีก เราก็จะเรียกว่า ดงดาวหางหรือเมฆของออสนั่นเองนะครับ เป็นแหล่งกำเนิดของดาวหางคาบยาวนั่นเองนะครับ ก็คือแถบเนี่ยครับข้างนอกไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับอ่าอ่า จากกระบวนการกำเนิดระบบสุริยะนะครับ แสดงให้ทำไมเห็นว่าดวงอาทิตย์และบริวารต่างๆกำเนิดมาจากอะไรครับเนบิวลาสุริยะนะครับ จึงนะครับมีธาตุนะครับที่เป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่คล้ายคลึงกับอะไรคล้ายคลึงกันนะครับ แต่อาจจะมีอะไรครับสัดส่วนขององค์ประกอบของธาตุที่ทำไมแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันออกไป ซึ่งนักดาราศาสตร์ก็ได้แบ่งเขตนะครับพื้นที่โดยรอบของ ระบบสุริยะนี้ออกเป็นอะไรครับดวงอาทิตย์เนี่ยออกเป็นสี่เขตด้วยกันนะครับ ก็เริ่มด้วยได้ไหมดาวเคราะห์ชั้นในนะครับเนาะดาวเคราะห์ชั้นใน แล้วก็มาเลยครับดาวเคราะห์ เอ้ยแถบดาวแถบดาวเคราะห์น้อยนะครับ แล้วก็เป็นดาวเคราะห์ชั้นนอก แล้วก็ทางนี้ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าดงดาวหางนั่นเองนะครับ อ่าต่อมานะครับเป็นคำถามทบทวนนะครับเนาะคำถามทบทวนเรื่องที่สไลด์ที่นักเรียนเรียนไปนะครับเนาะสไลด์ที่เรียนไป เหมือนเดิมครับเนาะก็ให้นักเรียนลอกโจทย์ลงสมุดนะครับแล้วก็เขียนตอบมาให้ครูนะครับ โดยข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ครูให้ห้องมหกทับหนึ่งเนี่ยเลขที่หนึ่งกับสิบแปดนะครับอ่า มหกทับสามเนี่ยครูให้เลขที่ นะครับเลขที่หนึ่ง สิบแปดแล้วก็สิบเก้านะครับ ส่วนข้อสองนะครับอ่าโยงมาอีกนะครับ ข้อสองม หกทับหนึ่งเนี่ยครูให้เลขที่สองกับเลขที่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนม หกทับสามครูให้เลขที่สอง สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ยี่สิบนะครับ ส่วนข้อสามอยู่นี่นะครับ ข้อสามอ่าครูสามครูให้ม หกทับหนึ่งเนี่ยนะครับ ข้อสาม หกทับหนึ่งคือเลขที่ สามกับสิบหกนะครับหกทับสามเนี่ยครูให้เลขที่สาม สิบหก ยี่สิบเอ็ด แล้วก็สามสิบสามนะครับ ข้อสี่นะครับครูให้มหกทับหนึ่งนะครับ ข้อสี่เลขที่สี่เลขที่สิบห้านะครับ เลขที่ยี่สิบสองนะครับมหกทับสามครูให้เลขที่ สี่นะครับอ่าสิบ สิบห้านะครับ แล้วก็ยี่สิบสองแล้วก็สามสิบสองนะครับ ข้อห้าครับครูให้มหกทับหนึ่งนะครับ เลขที่ ห้าสิบสี่นะครับห้าสิบสี่แล้วก็สิบเก้านะครับส่วนมหกทับสามเนี่ยครูให้เลขที่ ห้า สิบสี่ ยี่สิบสามแล้วก็สามสิบเอ็ดนะครับ ส่วนข้อหกนะครับข้อหกครูให้มหกทับหนึ่งเลขที่หก สิบ สิบสามนะครับนะหกสิบสามใช่ไหมครับเดี๋ยวโทษดูดูก่อนนะครับ หกสิบหกสิบสองนะครับไม่ใช่สิบสามโทษทีหกสิบสองหกแล้วก็สิบสองแล้วก็ยี่สิบนะครับ อืม ต้องเป็นสิบ สิบสามนะครับโทษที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 เอาใหม่นะครับนักเรียน ข้อหกนะครับข้อหกครูให้หกทับหนึ่งคือเลขที่หกสิบสองแล้วก็ยี่สิบนะครับส่วนหกทับสามครูให้หก เลขที่หกนะครับเลขสิบสามเลขที่ยี่สิบสี่เลขที่สามสิบทำนะครับอ่านี่คือหกข้อแรกที่นักเรียนต้องรับผิดชอบในการทำแต่ละคนนะครับก็ตามนี้นะครับนักเรียนก็ลอกโจทย์มาแล้วก็ตอบครูด้วยนะครับเราเขียนตอบมา อ่านะครับนักเรียนก็หยุดคลิปวิดีโอครูก่อนนะครับเพื่อไปตอบในแต่ละข้อของนักเรียนคนที่ไม่ได้มีหน้าที่ทำนักเรียนก็ทำไมครับก็ลองไปตอบดูนะครับอ่าตอบเสร็จแล้วอ่าเรามาดูเฉลยกันครับอ่าข้อหนึ่งถามว่าระบบสุริยะนะครับกำเนิดมาได้อย่างไรนะครับอ่าก็รู้แล้วจากแผนภาพนะระบบสุริยะกำเนิดมาจากเนบิวลานะครับยุบตัวลงแล้วก็ทำไมครับรวมตัวกันเป็นดวงอาทิตย์ก่อนเกิดแล้วก็มีวิวัฒนาการเป็นดวงอาทิตย์ส่วนที่เหลือจากการรวมตัวเป็นดวงอาทิตย์ก็จะรวมตัวกันเป็นจานกำเนิดเป็นดาวเคราะห์ที่หมุนทำไมครับหมุนรอบดวงอาทิตย์ก่อนเกิดนะครับแล้วก็ก่อตัวเป็นอะไรครับดาวเคราะห์และบริวารอื่นในระบบสุริยะนั่นเองนะครับ ข้อที่สองพลังงานบนดวงอาทิตย์ได้มาจากอะไรครับอ่านะครับเกิดจากการยุบตัวของสสารจนเกิดอะไรครับปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ก็เกิดเป็นดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ ข้อสามครับนักดาราศาสตร์แบ่งเขตพื้นที่รอบระบบสุริยะตามลักษณะการก่อตัวได้กี่เขตครับสี่เขตนั่นเองนะครับคือดาวเคราะห์ชั้นในแถบดาวเคราะห์น้อยดาวเคราะห์ชั้นนอกแล้วก็เขตดาวหางนั่นเองนะครับ ข้อสี่ครับเขาถามว่าดาวเคราะห์ชั้นในกับดาวเคราะห์ชั้นนอกมีองค์ประกอบแตกต่างกันไหมครับแตกต่างไหมแตกต่างนะครับ คือดาวเคราะห์ชั้นในจะมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นของแข็งส่วนดาวเคราะห์ชั้นนอกนะครับมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นครับของเหลวและแก๊สนั่นเองนะครับโดยดาวพฤหัสและดาวเสาร์จะมีองค์ประกอบเป็น แก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียมส่วนดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนนะครับก็จะมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นอะไรครับเป็นน้ำแอมโมเนียมีมีเทนที่อยู่ในสภาพของของเหลวนั่นเองนะครับ มาข้อที่ห้าครับดาวเคราะห์น้อยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับดาวเคราะห์ก็คือแถบดาวเคราะห์น้อยที่เป็นเศษอะไรครับที่เหลือจากการก่อตัวนะครับของดาวเคราะห์อะไรครับชั้นในนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับได้รับอิทธิพลจากแรงโน้มถ่วงของอะไรครับดาวพฤหัสบดีนะครับทำให้ทำไมครับไม่สามารถรวมตัวนะครับเป็นดาวเคราะห์ได้จึงเกิดการรวมตัวอยู่ระหว่างอะไรครับวงโคจรของดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะครับ ข้อที่หกครับโลกจะมีโอกาสถูกวัตถุที่เป็นองค์ประกอบอื่นของระบบสุริยะชนหรือไม่อย่างไรมีไหมครับอ่าน่าจะมีนะครับเนาะมีนะครับเนื่องจากนะฮะระบบสุริยะของเรามีเศษแล้ววัตถุที่เหลือจากการก่อตัวของดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวเคราะห์ทำไมครับจำนวนมากเลยนะครับแต่วัตถุเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่มีขนาดทำไมไม่ใหญ่มากนะครับและจะถูกเผานะครับเผาไหม้ในขณะที่ทำไมเคลื่อนที่สู่ชั้นบรรยากาศของโลกนั่นเองครับจึงไม่ทำไมครับส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตบนบนโลกนั่นเองนะครับอ่านะครับ ปัจจุบันนะครับมนุษย์พยายามทำไมครับศึกษานะครับศึกษาดาวเคราะห์ต่างๆนะครับเนาะทั้งในระบบสุริยะและก็นอกระบบสุริยะนะครับเพื่อหาดาวเคราะห์ที่ทำไมครับสามารถมีสิ่งสิ่งมีชีวิตทำไมสามารถขึ้นไปอยู่ได้นะครับซึ่งดาวเคราะห์ที่อยู่บริเวณที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับโลกเนี่ยครับนักวิทยาศาสตร์จะเรียกเขตบริเวณนั้นว่าเขตเอื้อชีวิตนั่นเองนะครับเขตบริเวณสีเขียวซึ่งโลกของเราก็อยู่ในเขตเอื้อชีวิตนะครับนักเรียน ซึ่งบริเวณที่เหมาะสมต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตโดยมีอะไรมีน้ำโดยมีน้ำที่อยู่ในสถานะของ ของเหลวนะครับมีชั้นบรรยากาศที่เหมาะสมและอยู่ห่างจากอะไรครับดาวฤกษ์ในระยะทางที่ทำไมเหมาะสมจึงทำให้ ผิวดาวมีอุณหภูมิที่ทำไมครับมีอุณหภูมิและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับโดยอะไรนะเนี่ยนะครับหนังสือเนี่ยแถบสีนี้นะครับโลกของเรานะครับก็เป็นตัวอย่างดาวเคราะห์ที่อยู่ในเขต ต่อการอะไรเอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิตอยู่นั่นเองเพราะว่ามีองค์ประกอบสำคัญสามสถานะคืออะไรของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สแล้วก็มีอะไรด้วยชั้นบรรยากาศที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต อยู่ด้วยนะครับเนาะแล้วก็อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ในระยะทางที่ทำไมครับเหมาะสมอันนี้ผิดนะครับเนาะจึงเป็นนะครับแหล่งพลังงานที่ทำไมสำคัญที่สุดสำหรับการดำรงชีวิตอยู่และก็วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนั่นเองแต่ถ้าหากดวงโลกของเราน่ะอยู่ทำไมครับไกลจากดวงอาทิตย์เราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะทำให้ทำไมน้ำมันเกิดการระเหยกลายเป็นอะไรไอจนหมดนั่นเองนะครับหรือหากอยู่ใกล้นะครับมากเกินไปนะครับก็ทำให้ทำไมน้ำอยู่ในสถานะของแข็งนะครับสิ่งมีชีวิตนะครับก็จะไม่สามารถทำไมครับเกิดขึ้นได้นะครับนอกจากนี้โลกยังนะครับมีอะไรมีชั้นบรรยากาศที่ห่อหุ้มซึ่งจะช่วยรักษาสมดุลของสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตได้นั่นเองนะครับเนาะชั้นบรรยากาศและก็สนามแม่เหล็กของโลกเนี่ยยังช่วยทำไมครับป้องกันอนุภาคพลังงานสูงนะครับแล้วก็รังสีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตด้วยนะครับไว้ถึงโลกเราก็มีชั้นบรรยากาศช่วยป้องกันไว้ให้นั่นเองนะครับ อ่าซึ่งในปัจจุบันนะครับนักดาราศาสตร์ก็ได้ทำไมมีการตรวจพบดาวเคราะห์นะครับนอกระบบสุริยะซึ่งมีดาวเคราะห์หลายดวงเลยเนี่ยเป็นที่ดาวเคราะห์ทำไมมีลักษณะคล้ายกับกับโลกนะครับหนึ่งในนั้นก็คือดาวดาวเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี นะครับก็เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะซึ่งมีทำไมลักษณะที่คล้ายคลึงกับกับโลกเราเหมือนกันนั่นเองนะครับอ่านะครับเป็นคำถามทบทวนอีกแล้วนะครับเนาะอีกสามข้อนะครับเหมือนเดิมครับครูให้นักเรียนทำไมลอกแล้วก็ทำไมครับทำลงในสมุดนะครับโดยข้อหนึ่งนะครับเลขที่ที่รับผิดชอบนะครับห้องหนึ่งนะครับม หกนะครับมหกทับหนึ่งนะครับครูให้เลขที่เจ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ดนะครับหกทับมหกทับสามนะครับครูให้เลขที่เจ็ด สิบ สอง ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเก้า นะครับอ่าแล้วก็ ยี่สิบเก้า นะครับ ส่วนข้อสองนะครับครูให้มหกทับหนึ่งเนี่ยนะครับเนาะหกทับหนึ่งคือเลขที่แปดกับสิบเอ็ดนะครับแล้วก็มหกทับสามเนี่ยครูให้เลขที่ เจ็ดนะครับ อ่าโทษทีโทษทีหกทับสามครูให้เลขที่เริ่มที่เลขแปดนะครับสิบเอ็ด ยี่สิบหกนะครับแล้วก็ยี่สิบแปดนะครับข้อสามข้อท้ายนะครับครูให้ของหกทับหนึ่งเนี่ยเลขที่เก้ากับสิบนะครับส่วนหกทับสามนะครับครูให้เลขเก้าเลขที่สิบเลขที่ยี่สิบเจ็ดเป็นคนทำนั่นเองนะส่วนเพื่อนที่ไม่ได้รับมอบหมายก็สามารถตอบไปได้นะครับเนาะเป็นความรู้ของเราเหมือนเดิมครับนักเรียนก็ทำไมหยุดวิดีโอครูก่อนแล้วค่อยไปทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วค่อยมาดูเฉลยจากครูนั่นเองนะครับ อ่าเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับก็มาดูเฉลยพร้อมกันนะครับข้อแรกถามว่าปัจจัยใดบ้างนะครับที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตนะครับของสิ่งมีชีวิตนะครับอันนี้ผิดนะครับนักเรียนต้องเป็นดออำดำนะครับมีสระอาสองอัน ตอบคืออะไรครับน้ำอากาศแล้วก็อุณหภูมิที่ทำไมครับเหมาะสมนั่นเองนะครับข้อสองเขตเอื้อชีวิตคืออะไรครับเป็นบริเวณที่ทำไมเหมาะสมต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนี่ก็เหมือนกันนะครับเนาะ มีน้ำแล้วอยู่ในฐานะเป็นของเหลวนะครับมีทำไมครับชั้นบรรยากาศที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตนี่ก็ผิดนะครับ และอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ในระยะทางที่ทำไมครับเหมาะสมนั่นเองนะครับเนาะมีอุณหภูมินะครับที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตเอาผิดหมดเลยนะครับนี่เนาะของสิ่งมีชีวิตนักเรียนแก้คุณด้วยนะครับเนาะสระอานมีสองอันนั่นเองนะครับ สามนะครับเมื่อนักเรียนเห็นหรือนะครับหรือ นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่นะครับที่มีการสันนิษฐานว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตคล้าย โลกบนดาวเคราะห์ดวงอื่นนะครับหรือระบบดาวเคราะห์อื่นนะครับจงอธิบายพร้อมเหตุผลก็เป็นความคิดของนักเรียนอันนี้นะครับนักเรียนจะตอบว่าเห็นด้วยก็ได้หรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับอ่าถ้าเห็นด้วยก็อาจจะเป็นว่าเนื่องจากอะไรครับกาแล็กซี่ของเราประกอบด้วยดาวฤกษ์หลายแสนล้านดวงนะครับก็จึงมีโอกาสที่จะมา ดาวฤกษ์บางดวงอาจจะมีดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายโลกก็ได้นะครับเนาะโดยนะครับบนดาวเคราะห์นั้นจะต้องมีอุณหภูมิทำไมครับ มีอุณหภูมิชั้นบรรยากาศแก๊สออกซิเจนน้ำนะครับแล้วก็อื่นๆที่คล้ายกันไหมคล้ายกับโลกสิ่งมีชีวิตถึงได้อาศัยอยู่อยู่ได้นะครับถ้าเห็นด้วยล่ะก็เนื่องจากยังไม่มีทำไมเราไม่พบหลักฐานที่ยืนยันว่าเราพบสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่นเลยนะตอนนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับครูอยากให้เรียนดูคลิปวิดีโอการกำเนิดระบบสุริยะนะครับสั้นๆนะครับอ่าก็ไปที่ YouTube เหมือนเดิมนะครับอ่าอ่าลองครู search อ่า ลองดูนะครับเรื่องการกำเนิดระบบสุริยะนะครับ
ระบบสุริยะเกิดจากแก๊สและฝุ่นที่มีการเคลื่อนที่ตลอดเวลา โดยมีการรวมตัวกัน ณ ใจกลาง ซึ่งมีความหนาแน่นมากขึ้น ทำให้มีมวลและแรงดึงดูดมากขึ้น เมื่อกลุ่มแก๊สมีมวลมากขึ้น จะเริ่มหดตัวลง ทำให้ความดันเพิ่มขึ้น เป็นเหตุให้ใจกลางมีอุณหภูมิสูงมาก กลายเป็นดวงอาทิตย์ก่อนเกิด หรือโปรโตซัน ซึ่งจะมีการยุบตัวอย่างต่อเนื่อง จนอุณหภูมิแก่นกลางสูงถึง สิบห้า ล้านเคลวิน และก่อให้เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ฟิวชัน อันเป็นแหล่งพลังงานของดาวฤกษ์หรือดวงอาทิตย์นั่นเอง ฝุ่นและแก๊สที่เหลือรอบนอกจะเคลื่อนที่หมุนวนเป็นแผ่นกลมแบนรอบดวงอาทิตย์ เศษโลหะและหินเกิดการรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ก่อนเกิด หรือ แพลเนตเทซิมอล ขนาดเล็กจำนวนมาก และมีการพอกพูนมวลต่อไป จนเกิดเป็นดาวเคราะห์ชั้นในสี่ดวง คือดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ส่วนบริเวณที่ไกลออกไป มีการรวมตัวเป็นดาวเคราะห์แก๊สขนาดใหญ่กว่า ซึ่งอยู่รอบนอกอีกสี่ดวง คือดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ของแข็งที่เหลือจากการรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ ยังคงโคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยเฉพาะช่องว่างระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี ซึ่งก็คือแถบดาวเคราะห์น้อยนั่นเอง ส่วนสสารที่กระจายตัวกันอยู่รอบนอก จะกลายเป็นแหล่งกำเนิดของดาวหาง
อ่านะครับ นี่คือวิดีโอเกี่ยวกับการกำเนิดระบบสุริยะนะครับ ซึ่งก็คือสรุปจากที่ครูสอนมาเมื่อกี้นะครับเนาะฟังภาพดูให้นักเรียนทำไมดูภาพเคลื่อนไหวบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการกำเนิดระบบสุริยะแล้วนะครับเนาะก็ได้รู้พอสมควร ซึ่งนักเรียนยังไม่เข้าใจตรงไหนหรือยังไงก็นักเรียนสามารถที่จะไหมครับทบทวนโดยการกรอวิดีโอครูก็ได้นะครับหรือยังไม่เข้าใจอะไรนะครับ หรือมีข้อสงสัยซึ่งในคลิปวิดีโอครูไม่ได้พูด นักเรียนก็สามารถมาสอบถามครูได้กับกับตัวครูได้เลยนะครับ หรือจะสอบถามในช่องทางต่างก็ได้นะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook นะครับหรือ Google Classroom นะครับ มีนักเรียนเลือกก็เอาที่นักเรียนทำไมสะดวกแล้วก็สอบถามครูเข้ามาได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ การสอนครูก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ